มาเริ่มกันที่ฝั่ง Marvel กันบ้างนะครับ ขอเริ่มที่ Werewolf by Night ครับ เป็นโปรเจกต์ที่มีการประกาศ มีการพูดคุยแต่ผมเองไหมครับผมเองลืมไปแล้วด้วยความที่ Marvel มันประกาศเยอะมาก มีบูโววันเดอร์แมนนู่นนั่นนี่เทนลงเทนลิง เราลืมโปรเจกต์นี้ออกไปจากหัวเลย แล้วอยู่ๆดีมันก็ปรากฏตัวในงาน ดี ยี่สิบสาม เมื่อวานนะฮะ พร้อมกับพี่ผู้กำกับไมเคิลจิอัคชิโนนะครับ แกเป็นเขาเรียกว่าคนที่ทำสกอร์ทำดนตรีประกอบให้กับหนัง Marvel มากมาย อยู่ดีๆ แกไม่รู้แกไปทำอีท่าไหนไปคุยไหน Marvel ให้แกมากำกับเขาเรียกว่าเป็น one episode special event นะครับ ที่จะฉายในเดือนตุลาคมนี้เป็นแบบแนวสยองขวัญ Werewolf by Night ซึ่งความคิดเห็นแรกของผมคือคงเป็นประมาณแบบว่าแบบอ่ะคนไปมีไปแบบไปโดนหมาป่ากัดเป็นแบบ origin story ก่อนที่อาจจะผูกไปผูกไป Blade ผูกไปเอ่อ Moon Knight เพราะ Moon Knight เองก็เคยสู้กับ Werewolf by Night มาก่อนอะไรประมาณเนี้ยคือผมคิดว่ามันจะเป็นประมาณนี้แต่จากบรรยากาศในงานภาพนิ่งที่เห็นเอ้า เป็นขาวดำเฮ้ยเป็นขาวดำแบบมันหลุดมันหลุดภาพในหัวสมองแล้วว่า Marvel มันต้องเป็นแบบนี้แหละ มันไปได้ประมาณนี้แหละ แต่นี่คือโปรเจกต์ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมึงหลุดความเป็น Marvel ไปเยอะมาก มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้ดู ไม่รู้ว่าดีไม่ดียังไงนะ แต่น่าสนใจมากๆว่าโปรเจกต์นี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงและไปดูกันเลย Werewolf นี่เขาเรียกชื่อแต่ Marvel Studio Special Present Werewolf by Night อืมทำตัวเป็นแนวสปอต้องมีแบบ special อ๋อแบบผลงานพิเศษแบบไม่ใช่เรื่องปกตินะ เอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
This Halloween, you can't escape the shock, the terror of Werewolf by Night.
อืม
Tonight, it is every hunter for themselves.
Good luck. I'll be rotting for you.
But one of you is a monster, masquerading as one of our own.
อืม
I can't wait to find out what breed of evil you are.
อืมอืม
You'll wanna see this, darling.
Please don't do this. Death is coming for you!
อืม
Werewolf by Night.
อืม คือตั้งใจเลยอ่ะ คือตั้งใจที่จะขายความเป็นแบบ หนังย้อนยุค คือใครอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นแนวแบบ Universal Monster ก็คือเมื่อก่อนอ่ะ ค่าย Universal อ่ะเขาจะทำหนังแบบสยองขวัญมี monster ออกมาเยอะๆ สไตล์การตัดต่อแบบความเป็นขาวดำมันก็จะประมาณเนี้ย มันจะมีความเป็นเป็นขาวดำมีความวิธีการตัดต่อแบบหนังจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นสไตล์นี้ก็ได้นะ แต่อารมณ์ feeling และการ choice ในการที่จะเลือกว่ากูจะทำหนังขาวดำเนี่ย อันเนี้ยเป็นเป็น choice ที่ผมรู้สึกว่าแตกต่างแล้วก็ Marvel เองก็คิดว่านี่คือโปรเจกต์ทดลองของเขา ผมผมดูออกเลยว่าเขาใช้คำว่า Marvel Special Present แปลว่าเขาอาจจะลองดูว่า เฮ้ย ถ้าแบบนี้ work กูอาจจะไม่ต้องทำหนังซูเปอร์ฮีโร่ต่อไปแล้ว กูอยากลองทำหนังแนวอื่นล่ะ กูอยากทำหนังรัก กูอยากทำหนังสยองขวัญ กูอยากทำหนังอื่น ภายใต้แบรนด์ Marvel ใช้ชื่อว่า Marvel Special Present ก็สามารถที่จะออกจากโลกใบเดิมๆได้ ก็ออกจากการเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่มีความต่อเนื่องได้ กูเล่นอย่างอื่นก็ได้ ถ้าคนดูตอบรับดี คนดูรับได้ คนดู happy ผมว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ดี เขาอาจจะยังไม่กล้าลองในโรงภาพยนตร์ก่อน เฮ้ย ลองเป็นซีรีส์เล็กๆ อันนี้ดูดิ คนดูรับได้ไหม ถ้ามันไม่มีซูเปอร์ฮีโร่อยู่ภายใต้คำว่า Marvel เลย คือ Werewolf by Night อ่ะเป็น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 มนุษย์หมาป่าเนาะทุกคนมันก็จะมีความเป็นฮีโร่ต่ำ แล้วเนี่ยเขาดูตั้งใจว่ากูจะไม่เป็นฮีโร่เลย น่าสนใจดีอยู่เหมือนกันนะว่า ถ้าคนดูรับได้ คนดู เฮ้ย Marvel ทำหนังสยองขวัญได้ Marvel อาจจะจับตัวละครอื่นๆ ที่กูไม่ต้องเล่นแนวซูเปอร์ฮีโร่ก็ได้นี่ กูไปเล่นแนวอื่น แนวสยองขวัญ แนวรัก แนวแฟนตาซี แนว adventure ที่ไม่จำเป็นทุกใส่สูทรัด เอาตัวร้ายไปเล่นเป็นสยองขวัญ เอานี่ไปเล่นแนวตลก เอานี่ไปเล่นนั่น โดยที่ไม่ต้องอิงความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ขนาดนั้น เพราะทุกวันนี้ผมรู้สึกว่า Marvel เองเหนื่อยมากๆในการที่ กูอยากเล่นอย่างอื่น Miss Marvel กูอยากจะไปเล่นเรื่องของชาติพันธุ์ กูอยากไปเล่นเรื่องราวของคนมุสลิมดราม่าชีวิตเด็กครอบครัว แต่กูก็ต้องเล่นซูเปอร์ฮีโร่ด้วย เหมือนแบบเหมือนโดนดึงกลับมาอะยังไงก็กูต้องเล่นซูเปอร์ฮีโร่ต้องทำฉากสู้ต้องมีconflict ต้องมีอะไร She-Hulk ก็เหมือนกันกูจะไป lawyer lawyer เลยไม่ได้ก็ต้องแบบอ่ะดึงมีฉากต้องมาสู้นิดหน่อยๆ มันก็เลยรู้สึกว่ามันไปไม่สุด อันเนี้ยผมว่าจะเป็นส่วนที่พิเศษจริง ๆ ที่จะ prove กันเลยว่า ถ้า กูไม่ไม่ซูเปอร์ฮีโร่แล้วอะยอดกูยังเท่าเดิมไหม ถ้ายอดพวบเลยโอ้โหไม่สนใจเลย ไม่มีใครดูเลย เขาอาจจะก็กลับไปซูเปอร์ฮีโร่แต่ถ้ายอดมันพุ่งล่ะ ยอดมันมีคนดูล่ะ ยอดมันไม่ได้ต่างอะไรกับการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ล่ะ เขาอาจจะ Marvel Special Series Present เป็นหนังเลยก็ได้ เออ